สวัสดีค่ะ ช่อง Napat Channel นะคะ วันนี้กิ๊กจะมารีวิวบ้านหลังใหม่ให้เพื่อนๆชมนะคะ ก็หลังนี้นะคะกิ๊กจะมาทำเป็นร้านเสริมสวยนะคะ แยกออกมาจากบ้านนะคะ ร้านเก่ากิ๊กนะคะ มันจะเป็นบ้านนะคะ แล้วกิ๊กก็ทุบห้องเพื่อทำเป็นร้านเสริมสวยนะคะ ทีนี้นะคะ ปัญหาก็คือมันไม่มีที่จอดรถให้ลูกค้านะคะ กิ๊กก็เลยมองหานะคะ ที่ใหม่นะคะ ก็เลยได้เป็นบ้านหลังนี้เลยค่ะ บ้านหลังใหม่นะคะ ตั้งอยู่บ้านวังวัดค่ะ ตำบลกุดน้ำใส อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมินะคะ ห่างจากบ้านเดิมนะคะ แค่ 4 กิโลเองนะคะ อยู่ติดถนนใหญ่เลยค่ะ สไตล์บ้านนะคะ ก็จะเป็นนอร์ดิกนะคะ เป็นบ้านทรงแหลมๆนะคะ ก็กิ๊กซื้อมานะคะ บ้านพร้อมที่ดินค่ะ 790,000 บาทค่ะ ก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นการต่อเติมห้องด้านบนค่ะ ตัวนี้นะคะเอาไว้เป็นห้องนอนนะคะ ทำกั้นฉากกั้นห้องนี้นะคะ ก็หมดไปประมาณ 8,000 บาทนะคะ แล้วก็ใส่ประตูเอาไว้เก็บของ แล้วก็เอาไว้เป็นห้องนอนนะคะ ก็พื้นที่ของบ้านนะคะอยู่ที่ 1 งานค่ะ อันนี้ก็จะมาทำกำแพงกั้นดินนะคะ เพราะกิ๊กจะปรับพื้นที่ให้พื้นที่มันเสมอกัน เราจะได้มีพื้นที่บ้านเยอะๆนะคะ รั้วกำแพงกั้นดินนะคะ ค่าเสียหายหมดไป 102,000 บาทค่ะ ต่อเติมเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ก็โชคดีมากเลยค่ะ ที่เราได้ที่ที่มันติดถนนนะคะ เวลาลูกค้ามาก็จะได้หาเจอง่ายๆนะคะ ความยาวของรั้วกั้นดินนะคะ ก็อยู่ที่ 51 เมตรนะคะ เพราะว่าบ้านกิ๊กนะคะ จะสูงกว่าบ้านคุณยายข้างบ้านแบบเยอะมากๆเลย ถ้าไม่ทันทำนะคะ ถ้าถมดินไปคือไหลเข้าบ้านยายแน่นอนเลยค่ะ บรรยากาศที่นี่นะคะ แบบดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆบ้านกันเลยนะคะ ช่วงที่ตกแต่งหรือต่อเติมร้านใหม่นะคะ กิ๊กไม่ค่อยได้อัพคลิปทำผมเลย ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ตอนนี้ร้านก็ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะพยายามอัพคลิปวิดีโอให้บ่อยๆเลยนะคะ อันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศนะคะ การต่อเติมร้านมาฝากเพื่อนๆค่ะ หลังบ้านนะคะ มีสระน้ำของยายด้วยนะคะ คือบรรยากาศดีมากเลยค่ะ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ เสียงที่อัดไปอาจจะมีเสียงเด็กเข้ามานะคะ เพราะว่ากิ๊กอยู่กับลูกนะคะ เมื่อกำแพงกั้นดินเสร็จแล้วนะคะ กิ๊กก็ให้รถแมคโครนะคะ มาปรับพื้นที่ค่ะ เพื่อเตรียมถมดินนะคะ อันนี้ก็จ้างไป 1 วันนะคะ 4,500 บาทค่ะ ก็จะปรับพื้นที่นะคะ เพื่อให้รถที่มาถมดินนะคะ ได้เข้าได้ง่ายขึ้นค่ะ พอเราปรับพื้นที่นะคะ พื้นที่บ้านนะคะ ตอนแรกดูนิดเดียวนะคะ ตอนนี้แบบกว้างขึ้นเยอะมากเลยค่ะ ค่ะ ต่อมาก็เป็นการเอาหน้าต่างออกนะคะ หน้าต่างบานนี้นะคะ จะเอาออกเพื่อจะก่อปิดเพื่อได้ใส่กระจกร้านเสริมสวยนะคะ อันนี้ก็หมดค่าใช้จ่ายไปอยู่ที่ 1,500 บาทค่ะ ค่าช่างนะคะ ค่ะ ก็บรรยากาศข้างในนะคะ และส่วนบันไดนะคะ กิ๊กก็ได้ทำการรื้อออกนะคะทำใหม่นะคะ ก็ค่าบันไดนะคะ ช่างคิดอยู่ที่ 10,000 บาทค่ะ เพราะว่าบันไดอันนี้นะคะ มันไม่สามารถเดินขึ้นได้ คือมันคล้ายๆบันไดลิงเลยค่ะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการถมดินเพิ่มนะคะ ถมตั้งแต่หน้าบ้านแล้วก็ในบ้านนะคะ ใช้รถหมดไปทั้งหมด 25 คันค่ะ คันละ 350 บาทนะคะ คือกิ๊กอะโชคดีมากเลยค่ะ บ่อดินมันอยู่ทางหลังบ้านกิ๊กพอดีนะคะ ก็เลยได้ราคาดินที่ถูกมากๆเลยค่ะ ถมดินเสร็จแล้วนะคะ กิ๊กก็ให้ช่างมาเทพื้นปูนนะคะ หน้าบ้านแล้วก็รอบบ้านเลยค่ะ ตัวนี้นะคะหมดค่าเสียหายไปอยู่ที่ประมาณ 35,000 บาทค่ะ อันนี้พื้นที่กิ๊กก็จำขนาดไม่ได้เนาะ ก็จำราคาได้คร่าวๆแบบนี้นะคะ ก็สั่งรถปูนมาเทแบบนี้กันเลยค่ะ ค่ะก็เทพื้นปูนนะคะ เอาไว้เผื่อลูกค้ามาจอดรถนะคะ แล้วก็เนาะดินนะคะ เวลาหน้าฝนคือแฉะมากเดินไม่ได้เลยค่ะ เราต้องใช้พื้นปูนช่วยนะคะ อันนี้ก็เทไปประมาณ 5 รถค่ะ เมื่อเทปูนเสร็จแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะได้บรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ด้านข้างตรงที่มีดินทรายนะคะ กิ๊กจะปลูกหญ้าไทเปนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ จะต่อเติมหลังคาข้างบ้านนะคะ ขยายร้านออกนะคะ ค่ะ การปลูกหญ้าไทเปนะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะมารีวิวให้ดูคลิปวิดีโอหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกสาวกิ๊กนะคะ ช่วยปลูก ขอบคุณที่รับชมค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ